โอ้โห คุณผู้ชมดูสิมดแดงมดคันไฟค่ะ เห็นไหมคะ ไต่ยั้วเยี้ยไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชม มดคันไฟนะคะ กัดนี้คันมากเลยนะคะ คุณผู้ชม เป็นแผลด้วยนะคะเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ คุณผู้ชม เข้ามาอยู่ เป็นกองเลยนะคะ คุณผู้ชม เป็นกองดิน เต็มไปหมดเลยค่ะ ขึ้นใบกะเพรานะคะ เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชม เต็มเลยค่ะ ไต่ยั้วเยี้ยเห็นไหมคะ คุณผู้ชม ขึ้นใบกะเพรานะคะ ขึ้นต้นใบกะเพราเต็มเลยค่ะ โอ้โห อย่าไปใกล้เขานะคะ ถ้าเขาได้ไต่ขึ้นตัวเราแล้วคันมากเลยนะคะ เป็นแผลด้วย เกาจนเป็นแผลเลยนะคะ เนี่ยคุณผู้ชม เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามากำจัดนะคะ สูตรไหนเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาไล่มดนะคะ มดมีแต่ตัวใหญ่ๆ แดงๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ น่ากลัวมากค่ะ ถ้าโดนเขากัดแล้วโอ้โห เป็นแผลด้วยนะคะ เนี่ย มดคันไฟเนี่ย เดี๋ยวแม่ปานจะพามาจัดการ ปานจะใช้นี่นะคะ สารส้มค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะตำนะคะ เดี๋ยวตำเลยค่ะ เขาก็จะตำง่ายหน่อยนะคะ เราตำเลย ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะเขาจะละเอียดง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ขนาดก้อนเดียวนะคะ ก็เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะตักใส่ ถ้วยเลย แล้วเราก็เก็บไว้ใช้ได้นานด้วยนะคะ สารส้ม ค่ะแม่ปานก็จะใช้กับน้ำ2 ลิตรนะคะแม่ปานใส่มาแล้วนะคะ ใส่น้ำ2 ลิตรมาเลยค่ะ แม่ปานก็จะใส่2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เอาให้เข้มข้นไปเลยนะคะ ค่ะแม่ปานก็จะปิดฝานะคะ แล้วเราก็เขย่าเลยค่ะ เขาจะละลายง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นเลยค่ะ ดูสิคะ เต็มเลยค่ะ ไต่ตามต้นกับใบกะเพรานะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นกันเลยค่ะ ฉีดเลยนะคะ เห็นไหม เอาให้อยู่เลยนะคะ ฉีดเลย โอ้โหเขาไต่ออกมาค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เขาไต่ออกมายั่วเยี้ยเลยค่ะ ฉีดตามใบกะเพราด้วยนะคะ เสร็จแน่ หนีไม่พ้นเลยค่ะ ดูไต่เต็มเลยนะคะ ข้างในดูสิคะคุณผู้ชม อย่าให้เขากลับมาอีกนะคะ เราควรทำทุกๆ 5-7 วันนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ เขาถึงจะไม่มา เขาอยู่ข้างใน กองดินนู่นนะคะ เขาอยู่ข้างในเลยค่ะ ฉีดนานๆนะคะ ฉีดให้ทั่วๆเลย ข้างนี้ด้วย ไต่เต็มไปหมดเลยค่ะ ฉีดใบกะเพราด้วยนะคะ เขาขึ้นมาไต่เต็มเลยค่ะ พ่นเลย อย่าให้เขาเหลือ เพลี้ยก็นำมาจากเขานี่แหละค่ะ มดเนี่ยเป็นตัวนำเพลี้ยมานะคะ คุณผู้ชม ทำให้ใบหงิกใบงอด้วยนะคะ เพลี้ย มดเนี่ย ตัวนำพาหะมาเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูสิคะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ ไต่เต็มเลยค่ะ เนี่ย ฉีดเลย กัดเจ็บมากเลยค่ะ โดนกัดแล้วตัวหนึ่ง ขึ้นต้นแตงกวาด้วยนะคะ เห็นไหมคะตามใบ ไต่เต็มเลยค่ะ ฉีดเข้าไปข้างในเลยค่ะ เขาอยู่ข้างในหนูเต็มเลยค่ะ ค่ะผ่านไป5 นาทีก็เริ่มตายแล้วนะคะคุณผู้ชม เริ่มจะไม่มีแล้วค่ะ ก็มีไต่เป็นบางตัวนะคะ เห็นไหมคะ หายแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ